สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะ แล้ววันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม อ่ะเสียงเหมือนเป็นหวัดเลยนะฮะ ไม่ได้เป็นหวัดนะฮะเพิ่ง ผัดเผ็ดปลาดุกเสร็จนะครับผมก็เลย อืมกลิ่นมันฉุนจมูกหน่อยนะฮะก็เลยเสียงแบบนี้นะครับผม อ่ะ อ่ะเมื่อกี้ก็บอกเมนูไปแล้วเนาะ <laughs> เอาเป็นว่า อ่าเมนูวันนี้ผัดเผ็ดปลาดุกกรอบนะครับผม อ่า ผมทำปลาดุกทอดกรอบไว้หมดแล้วนะครับผมเพราะว่า มันจะได้เก็บได้นานเนาะทุกคน อ่ะ ผักก็เท่าที่เห็นวันนี้น่าจะกินหมดอยู่แล้วนะฮะ อืมไม่ได้เต็มถาดเหมือนทุกวันนะครับผม ที่กินพวกผัดแบบนี้นะฮะ ข้าวก็ยังร้อนอยู่ผัดก็ยังร้อนอยู่เนี่ยเสร็จเมื่อกี้เลยทุกคนเสร็จปุ๊บถ่ายปั๊บเลยนะฮะ อ่ะแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมที่บอกว่า อ่ะผมถ่ายไกลไปนะฮะ อันนี้ผม เอาเข้ามาใกล้ให้ได้ที่สุดเท่านี้แล้วนะครับผมเพราะว่า ขาตั้งกล้องมันติดกับขาโต๊ะเนาะ <laughs> ผมไม่ได้ใช้โต๊ะแบบแบบโต๊ะพับเนาะตอนนี้นะครับผม อ่าถ้าเป็นโต๊ะพับมันจะมีช่องว่างให้ขากล้องมันมันวางเข้ามาได้นะฮะ แต่อันนี้อ่ะอยู่ไกลหน่อย แต่ก็มองเห็นเนาะไม่เป็นไรนะครับผม มา ก่อนไปรับชมคลิปนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ มาเรามาชิม ผัดเผ็ดปลาดุกของเรากันดีกว่านะฮะอ่าใช้เป็นปลาดุกกรอบนะ ไม่คาวนะครับปลาดุกกรอบ นี่ โอ้ชุ่มไปด้วยพริกนะฮะ <laughs> นี่นี่ ตักให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนเลย น่าจะไม่กรอบแล้วล่ะ <laughs> นี่ อื้อหือคำใหญ่ๆ อื้อหือ อื้อหือ อร่อย อืม อืม วันนี้แบบ ถ่ายตอนแดดจ้านะทุกคน เดี๋ยวลงไม่ทันนะฮะ เดี๋ยวลงไม่ทันตอนห้าโมงนะครับผม นี่ต้องถ่ายแบบตอนแดดจ้าๆหน่อย อือหือ อืม อื้อหือ เนาะพริกไทยอ่อน อันนี้แบบไม่ตักไม่ตักหัวไม่ตักหางมาเลยนะ เน้นช่วงตัวที่เป็นเนื้อเนื้อเลยนะฮะ อืม อืม เนื้อเนื้อ กินข้าวแป๊บเดียวเหงื่อท่วมอีกแล้วนะฮะ ร้อนนะอากาศร้อนมาก อืม นี่การกินปลาดุกกรอบนะฮะ มีสูตรนะฮะ งัดเอาก้างที่อยู่ตรงกลางตัวออกก่อนนะครับ อ่า แล้วก็จะกินได้หมดเลยนะฮะ ก้างตรงนี้มันกรอบแล้วนะทุกคน มันสามารถกินไปได้เลยนะครับผม อืม อืม กินกับข้าวสวยร้อนๆนุ่มๆทุกคน อื้อหือ บอกเลย perfect อืม อืม เราได้ก้างเขาแล้วนะฮะ อืม แล้วเนี่ยสามารถ กินทั้งคำเลยฮะ อืม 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 เงียบไปพักหนึ่งไม่ใช่อะไรตั้งใจกินอยู่นะครับ อืม อ่า ทำให้สมชื่อนะฮะผัดเผ็ดนะครับผม เผ็ดจริง <laughs> แดดเปรี้ยงงี้แล้วทุกคน อืม กินแตงแก้เผ็ดสักหน่อยนะครับ อืม อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ ผัดเผ็ดปลาดุกของเรานะครับ เมนูเปลืองข้าวนะครับ เมนูนี้ กินกับข้าวจะอร่อยสุดๆนะฮะต้องกินกับข้าวเท่านั้นนะฮะ นี่ผมเหลือไว้สัก สามชิ้นแล้วกันนะฮะ รวมกับหางกับหัวที่อยู่ในกระทะอยู่ก็ น่าจะได้ตอนเย็นอีกมื้อนึงนะฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้กินเย็นกี่โมงนะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็จะสี่โมงเย็นแล้วนะฮะ เพราะผมต้องลงคลิปตอนห้าโมงนะทุกคนเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะครับผม อ่ะ ขอเคี้ยวแตงก่อน <laughs> อ่ะเอาเป็นว่า ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะฮะ และสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ